สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาแนะนำสิ่งดีๆให้พี่น้องรู้จักครับนั่นคือผลิตภัณฑ์เพื่อไทยสภาสตรีตราสตรีเทพนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งดูแลทุกปัญหาของสุภาพสตรีจริงๆนะครับมื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่สาวอีกท่านหนึ่งนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เดินทางมาแต่ไกลคือกันนะครับเพิ่นมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์อยู่ทางสำนักงานอยู่ทางบริษัทของ ที่ตั้งของบริษัทเนาะนะครับมื้อนี้ก็เลยขอโอกาสเว้าจากับเพิ่นจักหน่อยนะครับ ครับก่อนอื่นต้องสวัสดีเพิ่นก่อนนะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
ถามพี่ก่อนว่าพี่ชื่อว่าจั่งใดครับ
สายทองค่ะ
ครับพี่สายทองบ่
ค่ะ
พี่สายทอง อันนี้พี่สายทองพักอยู่ไสนะครับเฮ็ดงานอยู่แถวใดครับ
อยู่ภูสร้างค่ะ แต่ที่จริงอยู่ร้อยเอ็ดพู้นล่ะ
ครับเป็นคนร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ เป็นคนร้อยเอ็ด
ครับเป็นคนร้อยเอ็ดแต่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่ซอยภูสร้าง
ค่ะ
ครับครับครับถามมาถึงเรื่องราวของสตรีเทพครับพี่รู้จักสตรีเทพได้จั่งใดครับผม
ก็ฟังจากวิทยุนี่ล่ะเนาะ
ได้ยินจากรายการวิทยุนี่บ่
รายการวิทยุเนาะ
รายการวิทยุฟังอยู่โดนบ่ค่อยได้ตัดสินใจซื้อ
ฟังอยู่ โดนอยู่ค่ะ ก็ประมาณเดือนสองเดือนพู้นล่ะ
ครับ เดือนสองเดือนพู้นล่ะติ
ค่ะ
ครับค่อยซื้อเนาะ
ค่ะ
ฟังทีแรกรู้สึกจั่งใดครับ
รู้สึกก็ยังบ่ตัดสินใจค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่าก็เคยกินมาหลายตัวแล้ว
อื
ก็
ม
ซอมๆเบิ่งอยู่ค่ะ
ครับส่องเบิ่งคือแนมเบิ่งล่ะติครับ
ว่าค่ะ ก็ซอมๆเบิ่งอยู่ว่ามันดีอีหลีบ่เพราะว่ากินมาหลายตัวแล้วว่ามันก็
อืม ครับ
ผ่านไปก็เป็นกลับมาอีกค่ะ
อืมเหมือนหยุดไปพักหนึ่งในช่วงที่กินอยู่
ค่ะ ค่ะ
พอแต่เซากินก็เป็นคือเก่า
ค่ะ เพราะว่าสิมีปัญหาเกี่ยวกับปวดหัว
อืม ครับ
เวลารอบเดือนมาสิปวดหัวข้างเดียว
อ๋อครับเป็นอาการปวดหัวข้างเดียวเวลารอบเดือนมา
ค่ะเพราะว่าเซากินก็มันก็เป็นคือเก่าค่ะ ก็เลยลองกินตัวนี้เบิ่งค่ะ
ครับ
กินแล้วรู้สึกว่าเวลารอบเดือนมามันก็บ่ปวดหัวค่ะ
ครับอ๋อหมายถึงว่ารอบเดือนเรามาน้อยเนาะ
ค่ะ
ประจำเดือนเรามาน้อยแล้วก็นี่คืออาการเนาะ
ค่ะ
อาการมันก็ได้ตีกลับขึ้นไปหาสมองนะครับ
ทำให้ปวดหัวข้างเดียวค่ะ
ง่ายๆ ครับแม่นครับ
ทำงานก็บ่ได้เวลาเป็นมาค่ะ
ทานเบิดจักกล่องแล้วครับ
สองกล่องแล้วค่ะ
ทานเบิดสองกล่องแล้ว เรื่องผิวพรรณเป็นจั่งใดพี่
ผิวพรรณก็ดีขึ้นค่ะ
อื
ผิวพรรณแต่กี้ก็
ม ครับ
เป็นคน ผิวสิเหี่ยวจักหน่อย
อื
<laughs> เป็นผิวบ่เต่งตึงค่ะก็ช่วัยได้ค่ะ
ม คร บๆๆ
เพราะว่าเฮ็ดให้ผิวพรรณกระชับพร้อม
อืมอันนี้เจ้าของคิดเองหรือมีคนเว้าหรือมีคนทักเนี่ย
มีคนทักค่ะ
อ๋อนี่ก็เจ้าของคิดเองเนาะ
มีคนทักค่ะ
เรื่องผิวพรรณก็ได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ค่ะได้คือกันค่ะ
นะครับนี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่า
ผิวพรรณพร้อมแล้วก็กระชับเต่งตึงบ่เหี่ยวย่นค่ะ
อืม ครับก็เลยก็ฟิตกระชับเนาะ
ค่ะ แล้วก็ firm หุ่นก็ firm พร้อมค่ะ
หุ่นก็ firm พร้อม
ค่ะ แต่กี้ก็น้ำหนัก
นะครับ
หลักห้าพู้นล่ะ 52 53พู้นล่ะ
อ๋อ
ซุมื้อนี้ก็ประมาณ48 49จ้ะ
ครับหมายถึงช่วยในเรื่องลดน้ำหนักได้พร้อม
แม่นค่ะ
อันนี้เป็นผลพลอยได้ของผลิตภัณฑ์เราเด้
ค่ะผลพลอยได้ค่ะผิวพรรณก็
ครับเป็นผลพลอยได้นะครับ
ดีขึ้นนำ แล้วก็หุ่นก็ firm พร้อมค่ะ
หุ่นก็ดีผิวพรรณก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใส่เสื้อผ้าก็รู้สึกสบาย ไปไสมาไสก็รู้สึกมั่นใจค่ะ
ครับกลายเป็นสาวที่เกิดมาคุยมีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ นี่คือเสียงของพี่สายนะครับผู้ที่เพิ่นทานผลิตภัณฑ์ สตรีเทพของเฮาพี่น้องนะครับวันนี้เพิ่นก็มาเว้าจาให้รู้จักกันนะครับ ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องให้พี่สายเพิ่น ฝากเบอร์โทรก่อนเนาะนะครับฝากเบอร์โทรก่อน ก่อนสิได้ลาพี่ลาน้องไปนะครับให้พี่สายบอกกล่าวเบอร์โทรเพื่อมีพี่น้องผู้ใดที่เพิ่นฟังเพิ่นได้ยินอยู่ อยากโทรมาถามเบิ่งว่าโอ้มันแม่นอีหลีบ่นี่เว้ากันอยู่นี่เนาะมันเตรียมกันหรือว่าเป็นอุปโลกน์กันขึ้นมาบ่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ก็เบอร์โทรก็ 087 936 5077 ค่ะ
ครับ
087 936 5077 ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำหรือว่าสอบถามได้ค่ะ
ครับนะครับนั่นคือเบอร์โทรของแขกรับเชิญของเรามื้อนี้ของพี่สายทองเนาะ
ค่ะ
นะครับ ครับพี่น้องนะครับตัวท่านที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้หรือว่าที่กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับลองพิจารณาเจ้าของพี่น้องนะครับท่านมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคือจังแขกนะครับหรือว่า ผู้ร่วมรายการมื้อนี้เพิ่นมาเว้าให้ฟังพี่น้องนะครับถ้าท่านมีปัญหาทางด้านสุขภาพอย่าลืมครับอย่ารอช้าที่จะปล่อยให้เป็นไปโดนกว่านี้ครับติดต่อสั่งซื้อมาได้ครับกับทีมงานกับตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเฮาครับทางเบอร์โทร087ครับ512 9522ครับ087 512 9522ครับเวลาหมดเวลาครับพ้อกันใหม่ครับช่วงนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพ้อกับพี่สายทองเนาะครับลาพี่ลาน้อง